ครับสนทนาสถาปัตย์นะครับ เรายังอยู่ในงานสถาปนิก 57 ครับ และขณะนี้เรามายืนอยู่ในโซน lighting นะครับ แล้วก็หนึ่งบูธที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนี่ก็คือบูธของ BTicino นะครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนำพลนะครับ คุณพรเทียนนะครับ เป็น Product Manager นะครับ จะมาพูดคุยกับพวกเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มีชื่อเล่นไหม
ผมชื่อบิ๊กครับ
คุณบิ๊กนะครับ คุณบิ๊ก
ครับผม
พูดถึง BTicino นี่ผมได้ยินมานานแล้ว แล้วก็ผมเคยใช้ที่บ้านหลายหลายตัวนะ
ใช่
เล่าถึง product ของบริษัทเราสักนิดหนึ่งครับ
ครับ BTicino นะครับก็เป็นหนึ่งในผู้นำนะฮะด้าน
ครับ
สวิตช์และซ็อกเก็ตนะครับ
ใช่เลยสวิตช์นี่นำแน่ๆครับ
ในประเทศไทยใช่ครับผมอาจจะเห็นตามพวกโรงแรมนะครับหรือสถานที่หลักๆนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนอาคารอาจจะมีใช้กันอยู่ทั่วไปนะฮะ
อืม
ครับหลักๆเนี่ย BTicino เนี่ยฮะมีอายุนะครับ
ครับ
ก่อตั้ง
กี่ปีแล้วบริษัท
ประมาณตั้งแต่ปี 1950 นะครับ
1950แสดงว่าไม่ใช่เป็นต้นที่เมืองไทย
ไม่ใช่ครับ
เป็นของอะไร
เป็นของประเทศอิตาลีครับ
ของประเทศอิตาลีนะครับ
ครับ
BTicino นะฮะ
เหมือนที่รู้กันนะฮะว่าเหมือนที่ทราบกันครับว่า
อ่า อืม
อิตาลีเนี่ยเป็นผู้นำด้านดีไซน์นะครับนั่น
แน่นอนแน่นอน
ครับผมไม่ว่าจะเป็นรถหรูๆเช่น Ferrari นะครับหรือตัว Abarth นะครับ
เออครับ
ครับ
อ่า
BTicino เองก็เช่นกันนะครับเราเป็นผู้นำด้านดีไซน์ของสวิตช์ต่างๆครับผม
อ่า ดีไซน์ของสวิตช์ พวกสวิตช์ปลั๊กเลิกเนี่ยผมว่านำมากเลยเด่นมากนะครับอืม
ใช่ครับผม นะครับเราจะมีสวิตช์ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะด้วย
ครับ
material ต่างๆในการใช้
ครับ
นะฮะหรือฟังก์ชันต่างๆในการใช้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้านสวิตช์นะฮะแต่ว่านะครับขอเกริ่นนิดนึงนะครับถึงคุณสมบัติของ
อืม อ่าอ่า อ่า
BTicino นะครับ
ครับ
BTicino เนี่ยไปเริ่มต้นนะครับด้วยสวิตช์นะครับที่ชื่อสวิตช์ชื่อ Damino
ดามิโน
ครับ ใช่ครับในปี
ดามิโนนะฮะ
1955 นะครับน่าจะเป็นเวลานานมาแล้วนะครับ
โอ้โห ชื่อเหมือนนักฟุตบอลนะ
ครับผม
<laughs> ดามิโน
ครับผม
นะครับ
ก็เราเริ่มต้นนะครับด้วยตัวนั้นเลยใช่ครับผม
นะ ตัวนั้นเลยตัวแรกตัวแรก ดามิโนนี่ตัวแรกนะฮะ
ใช่ครับอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่าหนึ่ง
อืม มีไหมมีโชว์ไหม
อ๋อ Damino นี่ไม่มีโชว์เลยครับอาจจะนานไปแล้ว
<laughs> ถ้ามีนี่เป็น antique มากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมเอาไว้บูชา นะครับแต่ว่าเราจะเพิ่งมาดังนะครับในปี
<laughs> ครับ อืม
1981 นะครับด้วยการ
1981นะครับ
introduce product ที่ชื่อ Magic
เมจิก
Magic นี่เป็นสวิตช์ที่เป็นรุ่นแรกนะครับในตลาดที่เป็นสวิตช์ modular
อืม ครับ
คำว่า modular เนี่ยหมายความว่าเราสามารถสับเปลี่ยนฟังก์ชันได้
ในสวิตช์อันเดียว
ในสวิตช์อันเดียวครับหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นมีแค่ปลั๊กตอนนี้เราจะมีสามารถมีปลั๊กมีเต้ารับมีที่เปิดทีวีมีซ็อกเก็ตต่างๆอยู่ในเต้าเดียวครับแล้วเราเป็นผู้บุกเบิกด้านสินค้าสวิตช์ปลั๊กที่เป็นดีไซน์
อืม ฮะ ฮะ อยู่ในเต้าเดียว อืมครับ อืม
นะครับในปี 1981 นะครับด้วยproduct
ครับ
ที่ชื่อ Living ครับ
ชื่อ Living นะครับ
ใช่ครับผมLiving เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ใช้หน้ากาก
อืม อืม
ครับซึ่งทำมาจากพลาสติกสีสันสวยงามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการ
ครับ
develop มาเรื่อยๆนะครับเป็นการใช้ไม้จริง
อืม อืม
นะฮะหรือใช้
เอาไม้จริงเข้ามาทำกับสวิตช์ได้นะฮะนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ หรือแม้แต่หินอ่อนนะครับหินอ่อน
อืม หินอ่อนก็อยู่ในสวิตช์ได้
ถูกต้องครับ
แม่คุณดีไซน์สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยครับ
<laughs> การคิดวัสดุเข้ามาผสมผสานกับตัวสวิตช์
ครับ ใช่ครับผม
และปลั๊กครับนะ
ครับผม แล้วก็ณตอนนี้นะครับเราไม่ได้หยุดแค่สวิตช์นะฮะเราทำการขยายตลาดของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในตลาดของhospital
อืม ครับ
นะครับทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับหรือทางโรงแรมเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่
โรงพยาบาลนะครับ
support สินค้าด้านโรงแรมด้วย
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่ตลาด power นะครับมีตู้เบรกเกอร์ตู้
อืม
load center นะครับรวมถึงตู้ไฟใหญ่
อ่า อ่า
ๆ ที่ใช้ตามอาคารครับพวก power breaker ACB
อืม ครับครับ ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเรามี home automation ด้วย
อืม
นะครับ Home Automation เนี่ยคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างความสะดวกสบายภายในบ้าน
ให้กับผู้ที่ใช้ในบ้าน
ใช่ครับผม
เอางี้คุณบิ๊ก รวบรวมแล้วเนี่ยนะ
ครับผม
บิทิชิโน่เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านสวิตช์ปลั๊กและตอนนี้ทำหลากหลายมากเลย
ใช่ครับผม
นะครอบคลุมมากเลยนะฮะผมชักอยากจะเห็นแล้วครับ product แต่ละลายของคุณนะฮะว่าเป็นยังไงเพราะว่าถือว่าเป็นผู้นำทางด้านการดีไซน์ของสวิตช์และปลั๊กแต่ทีนี้รวมเป็นทุกอย่างเลย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ทั้งทางด้านโรงแรมนะฮะโรงพยาบาล จนบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะไปชมกันนะครับ
ครับผมด้านนี้เลยครับ
ตามมาเลยนะฮะ สุดยอดมากครับ มาเริ่มจากด้านนี้ครับคุณบิ๊กครับด้านนี้เป็นแผงที่เราโชว์อันนี้เป็น original นะเป็นต้นเรื่องของบิทิชิโน่เลยคือเรื่องเด่นทางด้านสวิตช์มากเลยนะครับนะ
ครับผม ครับผม ใช่ อันนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะฮะก็คือสวิตช์ชื่อรุ่น
ครับ
Light นะครับ
light นะฮะ light
นะครับผมอันนี้เนี่ยฮะจะแตกต่างจากสวิตช์ธรรมดาด้วยสีสันและดีไซน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกที่ทำให้ดู
ครับ นะฮะ
มีดีไซน์ด้วยสีที่เป็น matte นะครับ
พลาสติกนะฮะเป็นเหมือน
นะฮะแล้วก็จะมี
เป็นสเตนเลสนะฮะ
ครับผม
หน้าตาต่างๆเลยนะฮะอันนี้ดีไซน์อยู่ในบล็อก3เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะฮะ
หลักๆจะมีบล็อก1กับบล็อก3 ครับเพราะว่าบล็อก2ค่อนข้างin
บล็อก3 เป็นหลักนะ
between แล้วก็นะครับเราจะ prefer ที่จะดีไซน์ตามนี้นะครับ
<laughs> นะครับ
ถ้าเกิดจะมาซูมเห็นตรงนี้นะฮะจะเป็นพวก material ที่เป็นไม้จริงนะครับ
อันนี้ไม้จริงเหรอฮะ
ใช่ครับผมสัมผัสได้เลยครับเป็นไม้จริง
คล้ายๆไม้สดนะ
ครับผม
นะฮะนี่ไม้โอ๊กนะครับ
ครับผมแล้วก็มาอันนี้จะเป็นโครมนะฮะสีโครมซึ่งให้ความรู้สึกล้ำสมัยนะครับ
นะครับ จะเป็น modern มากๆนะฮะ millennium มากๆนะครับ
ใช่ครับผม แล้วต่อไปนะครับก็จะมี
อันนี้พวกนี้รุ่นดีไซน์
รุ่น ใช่ครับรุ่นที่เราสามารถใส่ดีไซน์เข้าไปเองได้นะครับ
เป็น
ไม่ว่าจะเป็นรูปคุณแม่
โอ้โห
รูปคุณพ่อนะครับ
นี่ขนาดสวิตช์นะฮะ
ครับผม
เรายังมีลูกเล่นนะครับนะฮะคุณบิ๊กทำได้หลากหลายเลยนี่มาริลีนมอนโรนะครับนี่ก็เป็นลายคล้ายๆลายหวายถักนะฮะลายดนตรีก็ได้
ใช่ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
everything นะทำได้หมด
ครับแล้วแต่เลยครับ ถ้าเกิดห้องเด็กๆนี่ถ้าอยากได้ดีไซน์ใส่รูปก็อดซิลล่าเองได้เลยครับ
ก็ซิล่าหรือรูปโดเรมอน
ครับผม ครับผม
ได้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นโซนของ
ใช่ครับผม
สวิตช์นะฮะ
ใช่ฮะ
ซึ่งผมถือว่าล้ำมากนะฮะ
ครับผม
ดีไซน์นำมากเลยนะฮะมีทั้ง light อันนี้ light แอร์
Light Air ครับ Light Air นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ
light air รุ่นใหม่เลยแล้วก็จากรุ่นนี้มานะครับ
ครับผมเข้า ใช่ครับผมเข้าคอนเซปต์เดี๋ยวนี้จะมี iPod iPad Air นะครับ Mac Air นะครับแล้วก็ Light Air มาบ้างนะครับ
light air เลยนะครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยนะฮะ
นะ
นี่ผู้นำทางด้านดีไซน์สวิตช์จริงๆนะครับทิชิโน่นี่นะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็นโซน
ไล่ตามรุ่นพรีเมียมขึ้นมานะฮะ
นี่พรีเมียมหรูขึ้นมาเลยนะโอ้โหนี่
ใช่ครับผม
เป็นวงรีเลยนะเป็นหนังจริง
ครับเป็นหนังจริงนะฮะ สัมผัสได้เลยนะครับเป็นหนังจริง
นะฮะอันนี้หนังแท้เลยนะฮะโอ้โหนะฮะ
ๆ นะครับ ครับผม เรื่องออกแบบเนี่ย พวกอิตาเลียนนะครับ ชาวอิตาเลียนไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะครับ
ก็เบอร์ต้นๆแหละนะเบอร์ต้นๆเลยนะครับนะฮะคุณบิ๊กนี่คือกลุ่มสวิตช์และปลั๊กที่ขึ้นชื่อมาก
<laughs> ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ของพิชิโนนะฮะ
ถูกต้องครับ
ดีไซเนอร์นี่สเปคเยอะไหม
สเปค
กลุ่มดีไซเนอร์ interior นี่
ค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยนะ
ชอบเลยนะชอบมากๆเลยนะครับ
ครับผม เห็นปั๊บอ่ะอย่างนี้เลยดีกว่านะครับผม
อย่างนี้เลยนะให้บ้านท่านผู้ใหญ่ท่านนี้หรือบ้านตัวเองอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับผม
เลือกสักอันหนึ่งนี่ก็เท่มากเลยนะครับตามมาครับคุณบิ๊กครับ
ครับผม
มา บูธของพิชิโนตอนนี้อยู่ที่บูธ จำได้ไหมฮะนะแต่ว่าด้านหน้านี่แหละนะ
ด้านหน้าเลี้ยวขวาเลยครับยังไงก็เจอครับผม
ด้านหน้าเลี้ยวขวาแล้วเจอเลยนะฮะยังไงก็เจอนะครับ โซนนี้เป็นโซน
โซนที่เราเรียกว่า Home Automation นะฮะ
ที่เรียกว่า นะ Home Automation นะครับ
ใช่ครับผม Home Automation นี่ก็คือการสร้างความสะดวกสบายภายในบ้านนะครับ
ครับผมนะ
หมายความว่าเราจะมีโมดูลที่สามารถ control ได้จากข้างนอกนะครับ
จากข้างนอก
หมายความว่าก่อนเข้าบ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอเข้ามาในบ้านเพื่อจะเปิดสวิตช์ไฟนะครับ
จากนอกบ้าน
เราสามารถ
จะเปิดสวิตช์เปิดไฟไว้เลยไว้รอเราจากนอกบ้านได้เลย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ สมมติอากาศร้อนมากนะครับต้องการใช่เปิดแอร์ก่อนเข้าบ้านนะครับ
เปิดแอร์ได้เลย
หรือในแง่ของความปลอดภัยนะครับเราสามารถลิงก์ระบบ
ครับ
Home Automation เนี่ยกับ Burglar Alarm นะครับหรือ Home Security ต่างๆนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการบุกรุกของภายในบ้านเข้ามานะครับมีขโมยเข้ามา
มีขโมยขโจรเข้ามาปุ๊บ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะลิงก์มาให้เจ้าของบ้าน
ใช่ลิงก์ ถูกต้องครับ
รับรู้เลยนะครับ
ใช่ครับผม สามารถลิงก์เข้ามือถือบอกว่าเอ้ยตอนนี้มีคนเข้ามานะครับ เราสามารถเห็นจากจอ
ครับ
capture จอแล้วส่งทางตำรวจได้เลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ
นะครับ นะ
ก็อันนี้ไปโคกับสถานี ตำรวจเลยนะกับโรงพักได้เลยนะครับผ่านมาทางด้านนี้นะครับ
ครับผมครับผม
ด้านนี้